หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
อหิงสา เมื่อผู้อื่นมาทำร้ายเรา เราไม่ควรที่จะมีความโกรธ ความเกลียดอยู่ในจิตใจของเรา แต่เราจะต้องมีความรัก ความเมตตา ต่อผู้ที่มาทำร้ายเรา แทนที่เราจะไปว่าผู้ที่ทำร้ายเรา เราควรจะมาพิจารณาตัวเราเอง และพิจารณาว่าเราบกพร่องตรงไหน เราควรจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งใดบ้าง เพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เราใช้โอกาสที่ผู้อื่นมาทำร้ายเราในการฝึกจิตใจของเราให้รู้จักควบคุมอารมณ์ และเราก็ถือโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆ จากปัญหานั้นๆ และจากความยุ่งยากเหล่านั้น อหิงสา หมายถึงจิตใจที่ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโมโห ไม่มีการคิดร้ายต่อผู้อื่น หมายถึงคำพูดที่ไม่ดุร้าย ไม่กล่าวร้าย ไม่นินทาในทางที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น และหมายถึงการกระทำที่ไม่มีการทำร้ายผู้อื่น ไม่มีการทำอะไรที่เสียหายต่อผู้อื่น หรือไม่ใช้กำลังในการโต้ตอบเมื่อผู้อื่นมาทำร้ายเรา มนุษย์จะต้องรู้จักพูดด้วยความรักความเมตตา ด้วยวาจาที่อ่อนน้อม ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดของเรา การกระทำของเราก็ควรจะมีแต่ความรักความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ความกรุณาปราณี ดังนั้น การไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั้น ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยการเข้าใจเกี่ยวกับความจริงว่า ทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเดียวกัน เป็นญาติสนิทกัน เราก็ไม่มีทางที่จะไปคิดร้ายหรือทำร้ายผู้อื่นได้ เมื่อมีความรักความเมตตาอยู่ในจิตใจของเรา มีความสงบสุขในจิตใจของเรา จะไม่มีความโกรธ ความเกลียด หรือความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น เมื่อมีธรรมะประจำใจ ก็จะมีแต่ความรัก ความเมตตา การเสียสละ การให้ การรับใช้ช่วยเหลือผู้อื่น การรับใช้ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะทำให้ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์หายไป และการใช้กำลังในการโต้ตอบ ก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ดังนั้น อหิงสาจะอยู่ในตัวเราอย่างเต็มที่ ก็ต่อเมื่อมนุษย์มีสัจธรรม มีความรัก ความเมตตา มีความสงบสุข และมีธรรมะประจำใจ
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม